คำต่อไป อันนี้เราจะเริ่มยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะสี่แยก ช่วยใบ้ก็ได้นะครับผมช่วยใบ้ก็ได้นะครับ เวลาคนอีสานเนี่ยนะครับก็จะบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะพูดว่ามันบ่เป็น
อย่างดอกอย่างดอก
ไม่ใช่โอ้ยห้วยมันโผไม่ใช่อย่างนั้นโอ้โหนี่ต้องให้ฝรั่งมาสอนมาสอนอีสานอีก
บอแมนบอแมน
ไม่ใช่บอ
ไม่ยาวไม่ยาว
เออ
สั้น
เออ
สั้นสั้น
จังสั้น
อะไรเออพูด
จังสันจังสัน
จังแต่ก็ไม่ใช่ junction นะ junction พูดครับ
จังสัน
จังจะบอบอบอนี่เดี๋ยวก็ junction เออแต่พี่ได้นะ junction นั่นเองครับ
Junction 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 junction
จังชันอ๋
junction
Junction
อจังชันอ๋อ
เอ อ junction ก็คือสี่แยกนั่นเองครับ แต่ผมมีคำถามแถมครับพี่ นอกจากคำว่า junction เนี่ยนะครับอ่านอกจากคำว่า junction มันยังมีอีกหนึ่งคำว่าสี่แยกด้วยครับ ไปต่างประเทศเวลาเวลาเด็กไทยจะไปดังที่ต่างประเทศเขาเรียกว่า go อะไร
Go inter
อินเตอร์
go inter อ่ะ inter อะไร เวลาผู้หญิงกับผู้ชายมาได้กันเขาเรียกว่ามีอะไร
intersect
เซ็กเออ sex
intersect
sex อะไร intersect
Intersexual
ว้าย intersexual แปลว่าอันนั้นจะไปไปมีอะไรร่วมกันแล้ว
intersect อะมันแปลว่ามันโดนมันโดนกันแล้วมันโดนแล้ว intersection
เออใช่ intersect ใช่ intersect จังอะไร intersection สรุปตอบ เออ
intersection
ถูกครับอ่า
อ้าวแล้วเมื่อกี้จัง
intersection นั่นเอง
พี่ได้ junction ไปแล้วไง
อ่าใช่นั่นนะครับ
อ๋อ มันยังไม่ครบเหรอ
สรุปก็คือสี่แยกมีสองอันใช่ไหมอาจารย์ก็คือ
ครับ junction
junction กับ intersection
กับ intersection และที่จริงจะมีอีกหนึ่งคำอันนี้ก็เรียก crossroad ก็ได้เหมือนกัน เพราะถนนมันมา cross กัน